สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับบ้านมูจิมินิมอลนะคะ อีกหลังหนึ่งซึ่งเหมาะกับบ้านที่จะเป็นบ้านครอบครัวมากๆค่ะ เปลี่ยนบ้านหลังนี้นะคะ จากบ้านโทรมให้เป็นบ้านใหม่กันเลย ตั้งอยู่ที่เอื้ออาทรวัดพริกค่ะ จังหวัดพิษณุโลก ไม่ไกลตัวเมืองวิ่งเพียงแค่ 15 นาทีก็ถึงบ้านหลังนี้แล้วนะคะ บ้านก็จะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง ห้องนอนชั้นล่างนะคะ มีอ่างอาบน้ำ ส่วนด้านบนก็จะเป็นระเบียงด้านบนพร้อมกับชิงช้ารังนกค่ะ บรรยากาศเป็นส่วนตัว มองเห็นวิวท้องนาอยู่ด้านนอกนะคะ ตลอดทั้งปีเลยค่ะ แถมห้องครัวนะคะ ต้องบอกว่าห้องครัวใหญ่มากๆค่ะ ห้องนั่งเล่นนะคะสำหรับครอบครัวจุใจกันไปเลยค่ะสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ อยู่กันได้อย่างสบายเลย ต้องบอกว่าชุมชนนี้นะคะ เป็นชุมชนที่ค่อนข้างเงียบสงบค่ะ และบ้านของเราก็ทำออกมาประเภทที่หมูจิหมูใจกันไปเลยนะคะสำหรับในตัวบ้านกับมุมต่างๆ สามารถถ่ายรูปออกมาได้สวยทุกมุมเลยค่ะ บรรยากาศด้านนอกนะคะ จะเป็นทุ่งนามองแล้วสบายตาสบายใจมากๆสำหรับท่านที่สนใจนะคะ บ้านหลังนี้เปิดให้เป็นเจ้าของแล้ว แล้วก็แว่วๆว่าตอนนี้นะคะ มีการพูดคุยถึงบ้านหลังนี้อาจจะได้เป็นเจ้าของในเร็วๆนี้สำหรับท่านที่สนใจนะคะ จะซื้อสดหรือว่าจะขอสินเชื่อกับธนาคารก็ติดต่อฝ่ายขายได้เลยค่ะ ทีมงานขายนะคะ เป็นของบริษัทโดยตรงค่ะ